ทุกคนตอนนี้เราก็ฮอดสวนกวางแล้ว มันแล่นอยู่สวนกวางนาราเนาะ เขาจะเดินทางไปที่ เขาจะเป็นไงตัวนี้ ทุกคนนะไม่หนาวว่ะ หนาวสุดๆเลย อันนี้เอิ้นว่าวัด Todai-ji โอ้อันนี้มันวัด Todai-ji ฮัลโหล เขาว่าสิบอกเพิ่นว่า <coughs> หาเพิ่นนั่น อันอยากให้เพิ่นแจ้งทีมคอเฮ็ด report หั้นนะ report อันส่งแล็บเน็ตคือกันกับ mobile banking หั้นนะ
他导航会
นี่คือคนนั่นเนาะ เนาะมันมีสองราคาให้เลือก ค่าเข้าวัด Todai-ji เนาะ คือ600เยน และ1,000เยนเนาะ นี่ก็ต้องเข้าไปนะ แต่ต้องเอาเงินสดเท่านั้นเด้อมาก็จะซื้อ แต่อันนี้เป็นวัดซื่อๆเนาะเราก็เลยบ่เข้าเดี๋ยวรออยู่ทางน้องถ้าเอา ดีกว่า ทุกคนอันนี้วัด Todai-ji เนาะ เงินสด100เยนพอ
唔係，嗱，你搞清楚聽呢個講咩先。遊客一定要去。
คนไปก็โคตรหนาวเลยเราก็จะมากินข้าวก่อนตอนนี้ กินอาหารเนาะราเมงบ่อิหยังซี้นะ ราคาก็ประมาณนี้ โอ้ยอุ่นดีขนาดเลย
ตอนที่กินตอนนี้900 800ตอนนี้
หลังจากที่เรากินข้าวแล้วเราก็สิเดินทางไปต่อเนาะ ไปบ่อนช้อปปิ้ง อยู่แถวในเมืองของนาราเลย หลังจากนั้นก็จะขึ้นรถไฟ ไปที่โอซาก้าเนาะ โอ้ย